น้ำมันน่ะ ที่ท่านได้เก็บพวกผมไป นะครับลิตรละ เกือบบาทหรือบาทหนึ่งเงี้ย นะครับเหมือนกับเราอะฮะเติมน้ำมันทุกลิตร เราถูกเขาชักตรงนี้ไปเพื่อนำไปฝาก ถามว่าไปฝากเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะมาแก้ไขในสภาวะ วิกฤตของน้ำมันนะ แต่ตอนนี้ถามไปยังรัฐบาลเขาบอกว่าถ้าจะมาซับซิไดซ์ก็ต้องไปกู้เงินมาอีก 20,000 ล้าน แต่ขณะนี้กองทุนน้ำมันเหลือ 9,000 กว่าล้าน ผมก็อยากจะถามดังๆกลับไป ยังรัฐบาลว่า เงินที่เก็บเข้าไปในกองทุนน้ำมันไปไหนหมด ถ้าท่านชี้แจงมาแล้วมีความเป็นมาเป็นไปที่เข้าใจได้ เราก็ยอมรับได้ แต่ในขณะนี้เหลืออยู่ 9,000 กว่าล้านเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะมา ซับซิไดได้ ซับซิไดได้อย่างมากแค่เดือนกว่าๆเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ท่านพูดก็อาจจะมีเหตุผลของท่านแต่เราในภาคประชาชนเนี่ยรัฐบาลต้องชี้แจงว่าอุดหนุนยังไงเอาเงินตรงนี้ไปใช้ยังไงก็เงินของผมไปฝากอยู่ตั้งหลายแสนล้านแล้วมันหายไปไหนเหลืออยู่แค่ 9,000 เนี่ยจะให้ผมทำยังไง ใช่ไหมครับนี่คือเรื่อง สิ่งที่เราอยากออกมาแสดงให้ประชาชนรู้ว่าเรากำลังจะถูกปล้น นะครับเราถูกมัดมือชกน้ำมันที่ขายออกไปจากประเทศไทยเนี่ยถูกกว่าบ้านเราตั้ง 7-8 บาท แต่ทำไมเราต้องบริโภคน้ำมันที่แพงกว่าบ้านประเทศเพื่อนบ้านนี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราน้อยใจและเสียใจไง ภาคอุตสาหกรรมการขนส่งเราเนี่ย ผมอยากเรียนน้องๆนะBOI เนี่ยส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนี่นะครับโดยยกเว้นภาษีทุกตัว แต่เราเป็นภาคอุตสาหกรรมโบราณที่อยู่ในประเทศไทยแต่เราไม่ได้รับการอุ้มชูหรือเลี้ยวแลตรงนี้เลย นี่คือความน้อยใจ ของเราเพราะ